สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Chronos เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับแน่นอนว่าหลายๆคนเห็นปั๊บเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกา Seiko ที่มาแนววินเทจแล้วก็มีวางขายมาตั้งแต่ปี 1980 กว่าๆแล้วนะครับ ก็คือแบบย้อนกลับไปประมาณ 40 ปีแล้วนะ อายุเยอะมากๆนะครับ เผลอๆนาฬิกาอายุมากกว่าผมอีกนะ คือผมก็ 1985 นะครับ ปีเกิดนะ อันนี้ก็น่าจะป้วนเปี้ยนแถวๆนั้นนะครับ โดยที่ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ปกติผมไม่ค่อยซื้อนาฬิกาวินเทจนะ คือมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยชอบ inbox มาถามผมมากๆนะครับว่าอยากให้ผมรีวิวนาฬิกาวินเทจบ่อยๆ อยากให้ลองทำคอนเทนต์วินเทจจริงจังบ้างนะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ในนาฬิกาวินเทจหรือว่านาฬิกาเก่าๆเท่าไหร่นะครับ คือผมไม่ได้มีข้อมูลมากอะว่าไอ้เรือนนั้นมันเป็นยังไงเรือนนั้นเรือนนี้มันน่าสนใจยังไง แล้วก็ที่มันผ่านมาเคยลองมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าประสบการณ์ในการซื้อมันไม่ค่อยดีอะคือก็เคยซื้อมาเรือน2เรือนนะครับ แล้วก็แบบเอามาใช้งาน แล้วก็มันโดนละอองน้ำโดนไอน้ำนิดนึงฝ้าขึ้นในจออะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันมีปัญหาง่ายมาก แล้วก็มันต้องเป็นคนที่แบบดูแลรักษานาฬิกาจริงจังมากๆอ่ะใช้เวลากับมันอ่ะซึ่งผมเองอ่ะเป็นคนที่มีนาฬิกาเยอะมากนะครับ เพราะผมก็ทำรีวิวใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะไม่ได้แบบมานั่งดูแลประคบประหงมนาฬิกามากเท่าไหร่ ซึ่งนาฬิกาวินเทจมันก็เลยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่แบบอาจจะยังไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ผมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าล่าสุดก็ไปเจอเพจหนึ่งมานะครับ ชื่อเพจ Blue Watch นะครับ เดี๋ยวยังไงแปะลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลองหาดูนะครับ ก็เป็นเพจคนไทยนี่แหละนะครับ เขาก็เป็นร้านขายนาฬิกาวินเทจ ซึ่งในนั้นเนี่ยมีนาฬิกาวินเทจของ Seiko รุ่นที่แบบผมไม่เคยเห็นอยู่เยอะมากๆเลยอะแล้วก็แบบหน้าตามันดูดีอะและที่สำคัญราคามันแบบราคามันดีมากนะครับพันกว่าบาทมั่ง 2,000 มั่งต่ำกว่าพันก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดราคามันดีขนาดนี้เนี่ยมันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะ เอากลับมาลองใช้งานดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือแบบโอเคมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็อาจจะแบบให้คนอื่นไปใช้งานต่อหรือว่าส่งไปให้คนนั้นคนนี้เอาไปซ่อมเองแล้วก็เอาไปใช้งานไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็คิดง่ายๆแบบนั้นเลย สุดท้ายเนี่ยก็เลยลองเริ่มกลับมาลองซื้อนาฬิกาวินเทจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็คือ Seiko Chronos นั่นเองนะ คืออย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นเรือนที่โด่งดังขึ้นมาในช่วง 1980 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่นาฬิกาควอตซ์นี่กำลังเริ่มแบบมีการตีตลาดแบบทั่วโลกถล่มทลายแล้ว เรียกว่าช่วงนั้นนาฬิกา Swiss กำลังแบบดิ้นรนกันประมาณนึงอะนะครับ เหตุผลก็มาจาก Seiko พวกนี้แหละนะครับ พวกควอตซ์พวกนี้คือแบบเข้าไปตีตลาดได้รุนแรงมากๆนะ ซึ่งในช่วงนั้นเองเนี่ย Seiko มีการออกนาฬิกาที่มันเป็น Chronos เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับ คือไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ มีทั้งรุ่นแบบเนี้ยที่หน้าตาเป็นหน้าขาวเป็นตัวเลขธรรมดานะครับ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่แบบแตกต่างกันไปบนตัวเรือนอะไรประมาณแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตดูนะครับ ก็คือตัวเรือนเนี่ยมันจะมาเล็กมากๆเลย แล้วก็อยู่ในทรง Integrate Bracelet แบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลาย ๆ อย่างที่ผมเห็นแล้วแบบโอเค มันถูกใจในหลายๆส่วนอยู่ละสำหรับเรือนนี้นะครับอ่ะเรามาดูที่หน้าปัดกันเลยนะ ตัวหน้าปัดด้านในนะครับสังเกตเห็นว่ามันจะมี texture ประมาณหนึ่งด้วยนะ ไม่ใช่หน้าปัดเรียบๆนะครับ คือถ้าเกิดยกขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นตะปุ่มตะปุ่มเล็กๆนะครับดูละเอียดมากเลย ซึ่งนาฬิกาวินเทจหลายๆเรือนของ Seiko เนี่ยมันจะมีความสนุกตรงเนี้ยนะครับ คือหน้าปัดเขาจะแบบสวยมากอะ่ะ อย่างอีกเรือนหนึ่งที่ผมมีนะ ผมเอามาแวบให้ดูก่อนเลยนะกันนะครับ เป็น teaser เล็กๆนะ เป็นหน้าขาวเนี่ย texture มาแนวแบบ snowflake เป็นหิมะเลยนะครับ มีตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ แต่อันเนี้ยก็เป็นหน้าดำที่ texture จะมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะดู Sport มากขึ้นนะ ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอยากซื้อเรือนนี้ด้วยนะครับ เห็น texture มันดูเท่ดีมากเลย แล้วก็เรือนนี้มี lume มาให้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนนะครับนาฬิกาอายุแบบหลักหลาย 10 ปีแบบนี้ lume มันก็เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ คือประมาณว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาไฟ UV อ่ะมาส่องเข้าไปอย่างเงี้ยโอเค มันเรืองแสงขึ้นมาทำท่าเหมือนกับจะเป็น lume ที่แบบโอ้โหอลังการ Lumibrite ขั้นเทพนะครับ แต่พอเอาไฟออกแบบนี้นะ แล้วแบบเอาส่องเข้าที่มืดอ่ะ ไม่มาแล้วนะครับ คือแบบเงียบกริบเลย ดังนั้นก็ถือว่าเป็น lume ที่โอเคมันตามอายุการใช้งานมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้สว่างอะไรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น lume ที่มันมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยไหมนะ เพราะว่าในช่วงประมาณสักปี 80 น่ะ lume มันอาจจะยังไม่ได้เป็น Lumibrite ที่มันมีอายุยาวนานนะครับ มันอาจจะเป็นการผสม lume แบบที่ไม่ได้มีสูตรตายตัว ไม่ได้มีชื่อเรียก เป็นสารเรืองแสงที่ลองมาใช้งานเป็นช่วงแรกๆในปีเก่าๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ แล้วก็อาจจะหมดอายุไปแล้ว หรืออาจจะมีการเอามาแต้ม lume ใหม่ก็ได้ อันนี้อาจจะผ่านมือเจ้าของมาสักคนแล้วเขาเอาไปดูแลแบบนี้ อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่คนจะเล่นนาฬิกาวินเทจอ่ะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้เลย ก็คือเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่านาฬิกามันผ่านสมรภูมิผ่านการโมอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดที่ผมแบบไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆชอบการโมนาฬิกา การดูแลการ custom เองเนี่ย ก็ลุยได้เลยนะครับ ก็จะเข้าทางเพื่อนๆแน่นอน ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ตลอด 40 ปีที่ผ่านมามันผ่านการ modify อะไรมาแล้วบ้าง อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆ แต่ว่าจากที่ค้นหา reference เนี่ยบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความเดิมๆทุกส่วนอยู่นะ ก็คือหน้าปัดด้านในยังเหมือนเดิมนะครับ แม้แต่ตัวสายเองเนี่ย ถ้าเกิดเราเอารหัสของเรือนนี้ไป search Google นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับสายเนี่ยหลายแบบมากๆเลย ซึ่งมันก็มีหนึ่งในดีไซน์ที่มันมากับสายแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยคิดว่าสายก็ยังน่าจะเป็นสาย original แบบเดิมของตัวนาฬิกาอยู่นะครับ ไม่ได้มีการเอามาเปลี่ยนอะไรมากมายนะ อันนี้ถือว่าก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะครบดีนะครับ รายละเอียดตัวหน้าปัดก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown ด้วยนะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะ ก็สามารถคลายออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งวันที่ได้เลยนะครับ ใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลย นี่สังเกตดูว่าเป็นตัวคันจิด้วย แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ เวลาเดินตรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะ ทีแรกแบบไม่ได้คิดว่ามันจะตรงเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาเครื่องควอตซ์อ่ะ มันก็เลยแบบผ่านกาลเวลาแล้วมันก็ยังเดินตรงได้ดื้อๆอยู่นะครับ คือถ้าเกิดมันเป็นเครื่อง auto อ่ะแล้วมันผ่านมาแบบ 40 ปีอย่างเงี้ย ผมว่านี่แบบเพี้ยนวันหนึ่งแบบ 3 นาที 5 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มีการ maintenance อย่างแบบต่อเนื่องนะ แต่เครื่องควอตซ์มันก็คือเครื่องควอตซ์อ่ะ คือถ้าเกิดเราดูแลมันดีๆนิดนึงนะครับ ไม่ปล่อยให้ถ่านมันหมดจนน้ำในแบตเตอรี่มันไหลเยิ้มมาไปช็อตวงจรอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นนาฬิกาที่อยู่ได้ยาวนานมากๆเลยเหมือนกันนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เนี่ยยาวนานมากๆผ่านมากี่สิบปีแล้วก็ยังเดินได้ตรงแบบมีมาตรฐานที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากๆเหมือนกันนะ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดให้ดูสักหน่อยนะครับ ออกมาประมาณ 34 มิลปลายๆอ่ะตีว่า 35 ก็ได้ ความหนาเนี่ย 8.2 มิลเท่านั้นนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยต้องวัดจากส่วนที่แบบยื่นที่สุดนะ เพราะว่าทรงมันมาเป็น integrate อยู่ละอยู่ที่ประมาณ 49 มิล น้ำหนักเนี่ยออกมาประมาณ 59 กรัมนะครับ ส่วนตัวเคสก็อย่างที่เห็นนะครับว่าด้วยความที่เป็นนาฬิกาวินเทจเนี่ย พวกร่องรอยอย่างเงี้ยมาเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ คนจะเล่นนาฬิกาวินเทจจริงๆ ไม่น่ามีคนซีเรียสเรื่องแบบความเป็นรอยขนมงขนแมวแบบนี้อยู่แล้วมั้ง ก็คงแบบยังไงมันก็ต้องมีอ่ะ 40 ปีมันจะไม่มีรอยเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีรอยจริงๆเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบไม่ใช่วินเทจแล้วอะมันน่าจะเป็นตัวที่แบบไปเอาอะไรนู่นนี่นั่นมาเอามา custom เป็นแบบเนียนๆเป็นวินเทจเลยแบบนี้ซะมากกว่านะครับ แต่อันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นวินเทจที่มีร่องรอยการใช้งานประมาณนึง แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าที่คิดเยอะนะ ส่วนฝาหลังเนี่ยอยากให้ดู detail นิดนึงนะครับ จะมีการเขียนบอกไว้คร่าวๆนะ คือถ้าเกิดคนที่อยากจะเล่นนาฬิกาวินเทจและอยากจะรู้ว่าเรือนนี้มันแบบมีตัวตนจริงๆไหมมันมีที่มาที่ไปยังไงอ่ะ เพื่อนๆสามารถเอารหัสตรงนี้นะครับเป็นรหัสรุ่นนะ ก็คือจะเขียนว่า 5H23-7D20 นะครับ เอารหัสพวกนี้ไป search Google ได้เลยนะ มันจะขึ้นรูปภาพรุ่นที่แบบมันใกล้เคียงกันนะ แล้วเราก็สามารถเอาไปไล่ดูได้เลยนะครับว่ามันมีจริงไหมมันคือรุ่นอะไรชื่อมันคืออะไร ซึ่งจริงๆตัวด้านหน้าเนี่ย 5H23 เนี่ยมันคือรหัสของตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องควอตซ์นั่นเองนะ รายละเอียดฝาหลังก็ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากคือสเปคการกันน้ำ10 บาร์นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะว่ามันให้screw down crown มาเนี่ย ตอนที่มันออกมาใหม่ๆ มันก็น่าจะกันได้แหละ 10 บาร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่านาฬิกาวินเทจส่วนมากอ่ะจะมีปัญหาเรื่องยางนะครับ คือมันจะมีซีลยางตรงแบบอย่างเงี้ยฝาหลังอ่ะที่เอาไว้กันน้ำแรงดันน้ำเข้าไปอ่ะ ซึ่งปกติแล้วยางพวกนี้มันจะเสื่อมทุกๆประมาณสัก 5 ปี 10 ปีมันเสื่อมละนะครับ แล้วมันก็จะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนหนังยางบ้านเราอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทิ้งไว้กลางแจ้งกลางแดดเนี่ยผ่านไป 3 ปี 5 ปีมันก็กรอบ แล้วก็เวลาเอานิ้วไปบี้อ่ะมันกลายเป็นผงแบบแตกออกมาเลยนะ อันนี้ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือ feeling ประมาณแบบนั้นเลยสำหรับตัวยางกันน้ำนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนบ่อยๆอยู่บ้างนะ ดังนั้นก็ไม่แนะนำนะครับให้เอาไปโดนน้ำเลย คือเลี่ยงเลยนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดจะทำความสะอาด หรือว่าจะล้างน้ำแบบก๊อกน้ำทั่วไปก็ไม่ควรนะครับ ก็คือเอาแค่ผ้าชุบน้ำมาเช็ด เอาแบบมาพรมๆเอามาลูบๆแบบนี้ผมว่าจะดีกว่านะ คือเรือนที่ผมเคยทำน้ำเข้าอ่ะไม่ใช่เรือนนี้นะ เป็นเรือนก่อนหน้านี้ที่เคยซื้อมา ก็คือแบบเอาไปล้างน้ำก๊อกธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยาก advance เลย ก็น้ำเข้าดื้อๆเลยนะครับ ดังนั้นนาฬิกาวินเทจทุกเรือนผมแนะนำว่าห่างน้ำให้ไกลๆเลยจะปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนตัวสายของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นสายที่แบบมันก็เท่ดีนะ คือทีแรกผมจับดูผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่า เอ๊ะ มันไม่ให้เหล็กพับมาเหรอเนี่ย เพราะว่านาฬิกาสมัยก่อนที่แบบมันไม่ใช่นาฬิกา high-end มากๆอ่ะ หรือจริงๆแม้แต่นาฬิกา high-end แพงๆอย่าง Rolex อะไรแบบเนี้ย สายเขายังเป็นเหล็กพับแบบกลวงๆด้านในเลยอะแต่อันเนี้ยมันเป็นข้อเล็กๆที่แบบมันเหมือนจะเป็นเหล็กตันนะ แต่ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะ มันก็เป็นเหล็กพับอยู่นะเนี่ยมันก็เนียนมากเลยซึ่งเขาก็ขัดมาแบบค่อนข้างจะดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันมีรอยพับอะไรมาเนี่ยดูด้านหลังก็ค่อนข้างจะแบบโอเคดูกลืนๆดูแบบเป็นลายก็เห็นเป็นร่องๆการพับมาอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ชัดอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอดูด้านหน้าเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านการขัดอะไรมาประมาณนึงแล้วนะมันถึงได้ดูแบบเรียบร้อยดูแบบเนียนตาแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสายที่แบบดีมากเลยผมชอบสายของเรือนนี้มากนะครับเป็นหนึ่งในเหตุผลในการซื้อเลยเพราะว่าเวลามันแบบลูบไปกับข้อมือมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเล่นแสงอารมณ์เหมือนกับข้อเล็กๆของ AP อะไรประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ทำออกมาได้น่าสนใจแล้วก็ดูสวยมากนะครับส่วนบานพับก็ buckle บางๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็แน่นอนอยู่ละนาฬิกาสมัยก่อนก็จะให้บานพับมาแนวๆนี้กันนะครับแม้แต่ Rolex เองก็ด้วยนะคือเมื่อก่อน Rolex ก็เป็นบานพับแบบนี้นะไม่ใช่ว่าแบบเป็น Seiko แล้วบานพับจะดูอ่อนแอนะครับเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้กันทุกเรือนเลยขึ้นข้อกันสักหน่อยนะครับอยู่บนข้อ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะสังเกตดูอย่างหนึ่งนะทั้งๆที่เป็นนาฬิกาเล็กนะครับแต่ด้วยความที่ทรงเคสเขาอะทรงสายเขามันจะมาแบบเกาะกับตัวเคสแล้วก็ยื่นมาแบบนี้แล้วก็ไอ้ข้อแรกอะมันจะมีปัญหาเหมือนกับ Tissot PRX อะก็คือมันแบบไม่ได้หักออกมาได้ตรงๆอะนะครับดังนั้นมันกลายเป็นนาฬิกาเรือนเล็กที่มันมีความกลางซะอย่างนั้นเลยนะครับคือจริงๆไม่ใช่แค่ข้อแรกนะ2ข้อแรกเลยนะครับมันจะมีความยื่นออกมาอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้โค้งลงมาได้เยอะมากแล้วก็จะมาหักที่ข้อที่3ลงมาดังนั้นเวลาเรามองจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นตัวเรือนนาฬิกาแล้วก็เห็น2ข้อด้านบนเห็น2ข้อด้านล่างแบบนี้ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กจริงๆอาจจะไม่แนะนำสำหรับเรือนนี้เท่าไหร่นะครับคือผมเองผมยังรู้สึกว่าข้อมือผมยังเล็กไปหน่อยเลยสำหรับการใส่ทรงนี้ให้สวยอะคือตัวหน้าปัดอะโอเคมันเล็กมันไม่ได้ดูใหญ่เกินไปแต่ว่าทรงสายมันไม่ได้เอื้อเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับข้อมือเล็กๆแบบนี้นะครับดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะเล่นรุ่นนี้นะควรจะข้อมือ 6 นิ้วหรือ 6.5 นิ้วเป็นต้นไปน่าจะดีกว่านะแต่แบบไม่ควรเกิน 7 นิ้วนะถ้าเกิด 7 นิ้วปั๊บเนี่ยหน้าปัดมันอาจจะดูเล็กไปละนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะครับคือยังไงใครที่ชอบจริงๆหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดแบบผมอะผมเป็นคนที่ไม่สนใจขนาดเลยผมชอบนาฬิกาใหญ่ๆนะครับก็ใส่ได้สบายมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นการ reference อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วนะครับออกมาประมาณนี้ซึ่งสังเกตดูนะการเล่นแสงอย่างเงี้ยหมุนขึ้นหมุนลงโอ้โหประกายกับ AP นะครับคือแวววาวเงามากๆนะครับแล้วก็สายเนี่ยโอบข้อมือได้ดีมากนะถ้าไม่นับตรงส่วนตรงนี้นะที่แบบมันไม่ค่อยหักลงมาได้ตรงๆเท่าไหร่นะครับภาพรวมถือว่าน่าพึงพอใจมากนะเรือนนี้ก็โดยสรุปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาวินเทจแล้วก็อยากจะหานาฬิกาหน้าตาดูเรียบๆสักเรือนหนึ่งนะครับบางๆใส่สบายสายเล่นเงาดีๆแล้วก็ราคาย่อมเยามากๆอ่ะซีรีส์นี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามีขายมาเรื่อยๆแล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากเท่าไหร่นะยังไงก็ลองไปดูบนอินเทอร์เน็ตดูบน Facebook หรือดูบนกลุ่มนาฬิกาต่างๆนานาได้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆเลยซีรีส์นี้นะครับราคาก็อย่างที่บอกไปนะเอาจริงๆผมจำไม่ได้ละมันน่าจะประมาณพันต้นๆเองอะไม่เกิน 1,500 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็ขอให้โชคดีในการตามหานะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ